เคยถามนักเรียนนักศึกษาหลายคนนะครับ ว่าเรียนกันไปเพื่ออะไร
มันไม่เกี่ยวกับถนน มันไม่ใช่สภาเราครับ เป็นสภาข้างๆครับ
ไม่ ที่มานี่ใครรีบกลับหรือเปล่าครับท่าน ผมไม่แน่ใจผมพูดเอาจริงนะครับท่านประธานครับ แล้ววันนี้เราคุยกันนะครับแต่บอกน้องๆและบอกท่านเยาวชนที่นั่งดูอยู่ว่าในวันที่ผมเกเรอยู่เนี่ย เรียนนี่เกรดเฉลี่ยไม่เคยต่ำกว่า 3.78 นะครับ
โอ้ขยันขนาดนั้นเลย
สองคนกับเพื่อนรวมกันครับ
แต่
ได้คนละ 1.8 กว่าครับท่านประธาน
ผมคิดว่าคนเดียวรวมกัน3 เทอม
ไม่ครับสองคนเราเรียนแบบหุ้นส่วนครับ เคยรวมกัน3คนได้ 5.4 เกินครับท่านประธานครับเกิน เคยถามนักเรียนนักศึกษาว่าเขาเรียนกันเพื่ออะไรนี่บางคนตอบไม่ได้มึนชีวิตนะครับ ถามว่าเรียนเพื่ออะไรมึน และบางคนตอบแปลกๆนะครับถามว่าเรียนเพื่ออะไรเรียนเพื่อสอบ สอบเพื่ออะไรสอบเพื่อผ่าน ผ่านเพื่ออะไรผ่านเพื่อจบ จบเพื่ออะไรจบเพื่อรับปริญญา รับปริญญาเพื่ออะไรรับปริญญาเพื่อถ่ายรูป
ท่านประธานต้องควบคุมนะฮะ กริยาท่าทางที่ไม่เหมาะสม ท่านประธานดูสิครับเรียนเพื่ออะไร ดูท่าทางมันน่าเกลียดเรียนเพื่อรับปริญญามันไม่อยู่นี่ไงท่านประธาน
ท่านสมชายครับ
เรียนเพื่ออะไรเรียนเพื่อจบจบเพื่ออะไร
ท่านสมชาย
ท่าทาง
อย่างนี้ไหมครับท่านประธานผมเสนอ
เชิญครับ
จัดฟรีคอนเสิร์ตอย่างเงี้ยปีหน้าปีที่3นี่จัดประชาสัมพันธ์เลย ขอเชิญวัยรุ่นช่างกลอาชีวะสายสามัญทุกคนทุกท่านทุกสถาบันร่วมสังสรรค์วันพบปะสังหาร กิจกรรมบนเวทีจะมีการห้ำหั่นตะบั้นหั่นแหลกยิงแหลกแจกไม่อั้น จองบัตรและจองเมนได้ที่วัดบึงทองหลาง กรุณาแต่งกายด้วยชุดรัดกุมวงเล็บอาวุธมีจำหน่ายหน้างาน ให้มากันอย่างนี้เลยครับท่านประธานประชาสัมพันธ์กันอย่างนี้แล้วใครมานี่ถือว่าของจริง แล้วดูที่จะกล้ามากันไหม พอวงเล็บอาวุธมีจำหน่ายหน้างานแล้วก็หมายเหตุกำลังทหารพร้อมอาวุธครบมือจะรออยู่หน้าประตูทางเข้า นี่ท่านจะพูดถึงตัวท่านเองหรือพูดถึงลูกชายครับ
<laughs> ได้ฟังท่านณัฐวุฒิพูดเรื่องปัญหาเยาวชนแล้ว ขมขื่นครับ แต่ก็อดภูมิใจไม่ได้ว่า ลูกผมทุกคน เป็นเด็กดี เรียนดี ไม่เคยตีกับใคร ชอบเล่นกีฬาครับ ตอนนี้ก็เรียนปริญญาโทอยู่ทุกอย่าง perfect ขอแสดงความในใจแค่นี้แหละครับขอบคุณครับท่านประธานครับด้วยความปลื้มฮะ
เดี๋ยวท่านประธานก่อนที่จะพูดอะไรกันต่อใครจะเถียงประเด็นนี้ใครจะเถียงเรื่องนี้ผมไม่เกี่ยวนะครับ
ท่านนะ
ผมไม่เกี่ยวครับ
ท่านนะ
เชิญครับ
ผมไม่เถียงเลย ผมสนับสนุนท่าน ว่าลูกท่านดีจริงๆ แล้วกีฬาที่ลูกท่านชอบเล่นที่สุดก็คือกีฬาตีหัวเพื่อน
ผมไม่อยากต่อล้อต่อเถียงท่านเรื่องนี้นะ
เพราะว่าถ้าเราไม่พูดเรื่องนี้ซะเลยจะดีกว่า เพราะว่าถ้าเกิดเราพูดไปพูดมามันก็ตกก็เป็นหลานพ่ออีกครับ ไม่มีปัญหามากมาย
อีกเรื่องหนึ่งครับซึ่งเป็นเรื่องสุดท้าย อีกเรื่องเดียวนะครับท่านประธาน
ไม่น่าเชื่อว่าเรื่องสุดท้ายหาไม่เจอนะ
ท่านประธานครับ จริงๆผมหาไม่เจอตั้งแต่เรื่องแรกครับท่านประธาน ทีนี้ณปัจจุบันนี่บางทีของเราเนี่ยครับบางทีเราเปราะบางมากไปครับ เรามีข่าววัยรุ่นวัยเรียนวัยนักศึกษาวัยรักต่างๆนี่โดดตึกฆ่าตัวตาย เรามีข่าวฆ่าตัวตายมีข่าวซดยาพิษฆ่าตัวตาย มีข่าวลักษณะเหล่านี้กันเยอะ ถามว่าทำไม
ถามใคร
ก็คงอะไรนะ
ถามใครครับ
ท่านประธานครับบางทีเวลาผมพูดเนี่ยความเงียบก็หยุดโลกนะครับท่านประธาน แล้วผมกำลังจะใช้ความเงียบหยุดโลกท่านประธานมาถามใครถามใครและที่ผมถามนี่ท่านประธานตอบผมว่าไม่เคยดูหนังโป๊หรือเปล่า
กระผมรัฐมนตรีช่วยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จากจังหวัดบุรีรัมย์ในหัวข้อที่ท่านสมาชิกกำลังถกเถียงกันอยู่ในวันนี้ก็คือเรื่อง วัยทีนวัยสดใสหัวใจบริสุทธิ์ ผมก็อยากจะ เข้ามามีส่วนร่วมนิดนึงเพราะว่าผมเป็นห่วงว่าเยาวชนที่กำลังจะเป็นกำลังของชาติในอนาคตนะครับท่านประธาน มีนิยามหนึ่งผมอยากจะฝาก กับสภาแห่งนี้นะครับสักนิยามหนึ่งไปถึงวัยทีนวัยสดใส หัวใจบริสุทธิ์นะครับคือเยาวชนของเราและผู้ที่ไม่ชอบแก้ไขแต่ชอบแก้ตัวนะครับ จงคิดในสิ่งที่ถูกต้อง อย่าคิดในสิ่งที่ถูกใจ อย่าทำไปในสิ่งที่ถูกต้อง และ ทำไปในสิ่งที่ถูกต้องและอย่าทำไปในสิ่งที่ถูกใจและทุกสิ่งทุกอย่างของบ้านเมืองเราจะดีขึ้นอย่างแน่นอนครับท่านประธานขอบคุณครับ
ขอจะเสริมเล็กน้อย เนื่องจากว่ารัฐบวมไม่ได้นึกถึง ช่วงที่จัดคอนเสิร์ต เราลืมไปว่าเราไปจัดที่สวนลุม เพราะคำว่าสวนลุมนี่มันต้องตีกันวันยังค่ำอยู่แล้ว ถ้าคราวหน้าเราควรจะจัดไปเปลี่ยนเป็นที่สวนอ้อยดีกว่า มันจะได้มีแต่ความหวาน ฉะนั้น เรื่องที่ต่างๆมานะก็อาจจะเป็นการผิดพลาด ของคณะรัฐบวมก็ต่อไปก็คงจะไม่เกิดขึ้นเพราะเราจะมีการเตรียมการก็อย่างถูกต้อง ขอบคุณท่านประธาน
ท่านสมาชิกสภาโจ๊กครับเป็นไปได้ครับที่เราถกเถียงกันจนกระทั่งว่ามากมายต่อเนื่องกันมายาวนานอย่างนี้เนี่ย เพราะว่าเราอาจจะจับหลักการไม่ถูกครับ ผมคิดว่าเราควรจะมาดูที่หลักการก่อนครับ การที่เราจะดูหลักการได้นั้นคงจะต้องให้ผู้ที่มีประสบการณ์ในเรื่องหลักการเป็นอย่างมาก ได้ให้ข้อคิดในหลักการเหล่านี้ครับเรียนเชิญท่านประธานที่ปรึกษาพรรคฝ่ายแค้นนะครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาและสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่าน กระผมต้องขอขอบคุณ สมาชิกทุกท่าน ที่ได้ร่วมกันอภิปรายแสดงความคิดเห็นในครั้งนี้ ซึ่งผู้อภิปรายแต่ละท่านก็นำเสนอเหตุผลอย่างมีหลักการ และดำเนินการอภิปรายอย่างเป็นขั้นตอน พวกเราทุกคนขอยืนยันว่าจะร่วมมือกับคณะรัฐบวม เพื่อร่วมมือแก้ไขปัญหานี้อย่างมีเหตุผล และเป็นไปตามหลักการ และในอีก 20 ปีข้างหน้าถ้าพวกเราได้มีโอกาสเข้ามาเป็นคณะรัฐบวม ซึ่งอาจจะใช้เวลานาน แต่พวกเราก็พร้อมที่จะปฏิบัติตามหลักการ เป็นไปตามขั้นตอน ของกระบวนการประชาธิปไตย เมื่อถึงวันนั้นพวกเราจะสนับสนุน ท่านหัวหน้าพรรคฝ่ายแค้นทศวรรษใหม่ ซึ่งท่านจะรอโอกาสนี้อย่างอดทน ให้ดำเนินการแก้ไขปัญหานี้อย่างถาวร ขอบคุณครับท่านประธาน
ครับผมคิดว่ามาถึงนาทีนี้ทุกท่านก็คงจะเข้าใจ ปัญหาของเยาวชนนะครับในสังคมของเราที่เกิดขึ้นพฤติกรรมต่างๆบางอย่างก็คงจะเป็นเรื่องปกติที่ให้ผู้ใหญ่ควรจะทำความเข้าใจนะครับไม่ได้มองเป็นปัญหาส่วนเรื่องที่เป็นปัญหาจริงๆทางพี่น้องประชาชนตลอดจนคณะรัฐบวมเองก็คงจะหาแนวทางแก้ไขกันต่อไปทางสภาโจ๊กของเราก็คงจะติดตามและถึงเวลานี้ก็สมควรกับเวลาและก็การอภิปรายในเรื่องนี้ที่ต่อเนื่องกันมาหลายสัปดาห์ก็คิดว่าถ้าพูดกันต่อไปก็คงจะไม่มีที่สิ้นสุดนะครับก็คงต้องให้สรุปกันไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าหากว่ามีปัญหาเกิดขึ้นยังไม่จบสิ้นเราคงจะนำมาพูดกันใหม่ในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้ขอปิดประชุมครับ
เยาวชนชาติไทย ต้องยิ่งในความเป็นไทย ชีวิตจิตใจอย่าให้ใครดูหมิ่น เด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า ชาติศาสนามหากษัตริย์ซื่อสัตย์มั่น จงทำดีจงทำดีไว้ชั่วชีวัน สิ่งสำคัญคือพาชาติไทยเจริญ ไทยเจริญ
ท่านสมภาคครับ
ผมชื่นชมท่านสมภาพผมขอประท้วงพ่อใหญ่
มัน
พ่อใหญ่ครับ ท่านนายกรัฐมนตรีไม่อยู่ ท่านเป็นตัวแทนท่านต้องเป็นแบบอย่างมีอย่างที่ไหนเขาร้องเพลงตัวเองเอาปี๊บขึ้นมาเคาะ
พ่อใหญ่ถูกพาดพิงนะครับ
แล้วบ้านเมืองนี้จะอยู่กันยังไงล่ะท่านประธาน
ท่านประธาน
เชิญพ่อใหญ่ครับพ่อใหญ่ครับ
การร้องเพลงไม่มีจังหวะนี่ถือว่าบ้าบอ
เอาร้องใหม่นะครับ
ตีปี๊บเป็นจังหวะเนี่ยหายากครับท่านประธาน ถ้ามีจังหวะปี๊บตีเนี่ยการร้องเพลงจะไม่ผิดพลาด
เยาวชนชาติไทย ต้องยิ่งในความเป็นไทย ชีวิตจิตใจอย่าให้ใครดูหมิ่น เด็กวันนี้คือผู้ ใหญ่ในวันหน้า ชาติศาสนามหากษัตริย์ซื่อสัตย์มัน จงทำดีจงทำดีไว้ชั่วชีวัน สิ่งสำคัญคือพาชาติไทยเจริญเจริญเจริญ โอ้โหท่านประธานครับภาษาอังกฤษเรียกว่าริทึม ดีมากเลยครับจังหวะจะกองดีแท้
ท่านประธานครับ เทปหน้าขอเอาปี๊บมาด้วยเลย มันจะได้คึกคืนเนี่ยเพราะว่ามันเต็มที่
แล้วนะ
ไม่น่าเชื่อครับว่าปี๊บอันเดียวยังกับวงยงไอโยธวาทิต